ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ วันนี้นะครับครูอูนนะครับ จะสอนในรายวิชา ศิลปะศึกษานะครับ ต่อจาก วิดีโอคลิปที่แล้วนะครับซึ่ง วิดีโอคลิปที่แล้วก็จะพูดถึง รูปร่าง รูปทรงสี แล้วก็ผิวสัมผัสใช่ไหมครับ มา ถึงคลิปนี้นะครับคลิปนี้จะพูดถึงเส้นนะครับ เส้นเป็นสิ่งสำคัญที่แสดงรูปร่างนะครับรูปทรง ความตื้นลึกนะครับแล้วก็แสงเงา ครับ อย่างเช่น รูปที่หนึ่งเส้นตรง นะครับ เส้นตรงนะครับภาพที่แสดงให้เห็นก็จะเป็นภาพรูปตึกใช่ไหมซึ่งถ้าเราสังเกตนะครับ รูปรูปตึกนี้นะครับมันก็จะเป็นมีส่วนของเส้นตรงประกอบ ด้วยนะครับอยู่ด้วยในภาพ เส้นหยักนะครับเส้นหยักก็ ในใบไม้ใช่ไหมใบไม้ที่เขา เป็นตัวอย่างมาให้ก็จะเป็นหยักๆอยู่นะครับเส้นโค้งนะครับเส้นโค้งนี้อยู่ใน ประตูโบสถ์ใช่ไหม นะครับจะเป็นโค้งๆนะครับมีโค้งแล้วก็มี เส้นขดนะครับหรือ อาจจะเรียกว่าเส้น ลายก้นหอยนะครับก้นหอยก็ มีลักษณะเหมือนกันนะครับก็คือเส้นนี้นะครับมันจะถ้าพูดถึงความรู้สึกนะครับเส้นขดหรือเส้นก้นหอยเนี่ยมันจะ แสดงนะครับความรู้สึกถึงความมึนงงความสับสนนะครับตัวอย่างของรูปภาพก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรเครือของ ต้นไม้ใช่ไหม เครือของต้นไม้นะครับยอดของมันอะนะครับ มาดูนะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ ทัศนธาตุนะครับในงานทัศนศิลป์ นะครับ ภาพวาดนะครับในงานทัศนศิลป์นะครับมันก็จะมี รูปร่างนะครับมีรูปทรงมีเส้นสีแล้วก็มีพื้นผิวที่แตกต่างกันนะครับ เช่นใน ตัวอย่างนะครับรูปภาพนะ ภาพลูกไก่นะครับสองตัวนะครับกำลังกินอาหาร แสดงถึงท่าทางนะครับในการกิน ที่แตกต่างกันนะครับระบายพื้นหลังให้เป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองทั้งหมดเลยเขียนภาพด้วยเส้นสีแดงนะครับระบายสีปีก หาง หงอน แล้วก็ปาก แล้วก็ขานะครับด้วยสีแดง นะครับ ภาพส่วนใหญ่นี้นะครับจะเขาเขาใช้ในเส้นโค้งนะครับแล้วก็มีเส้นตรงนะครับบางบริเวณนะครับ ของหางแล้วก็ขานะครับอันนี้คือที่ ยกตัวอย่างนะครับพอยกตัวอย่างมาก็คือภาพนี้ มาดูภาพที่สองนะครับภาพที่สองนะเป็นภาพ ชีวิตสัตว์ทะเล นะครับเป็นภาพเขียนที่ง่ายๆนะครับสวยงาม แสดงให้เห็นถึงสัตว์ทะเลชนิดต่างๆนะครับ ในรูปก็จะมีอะไรมีปลาดาวนะครับมีปู มีหอยใช่ไหม ชนิดต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะมีปะการังบ้างนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าพื้น พื้นหลังภาพนะครับหรือพื้นภาพนะครับ จะมีหลากสี ครับจะแตกต่างจากภาพที่แล้วที่เป็นภาพรูปไก่นะครับรูปไก่จะมีแค่สีเหลืองใช่ไหมที่เป็นพื้นภาพ ส่วนภาพสัตว์ทะเลนี้นะครับ ก็จะมีหลากสีมีหลายสีนะครับทะเลมีสีฟ้าคราม ท้องฟ้ามีสีฟ้านะ มีการวาดสาหร่ายทะเลเป็นเส้นยาวๆนะครับแล้วก็รีรีรี นะครับวงรูปร่างรีนั่นเองนะครับเป็นรีรี ทำให้ดูเหมือนกับว่า มีพื้นผิวที่เรียบรื่น นะครับ สัตว์ทะเลนะครับมีสีแดง มีสีชมพูสีเหลืองสีขาวนะครับ สัตว์ที่มีสีชมพูหรือสีแดงนะครับมันจะเด่นขึ้นมาพูดง่ายๆคือถ้าใช้สี ฉูดฉาดนะครับมันก็จะทำให้ภาพ ภาพนั้นเด่นขึ้นมานะครับดังนั้นในการวาดภาพถ้าเราต้องการที่จะให้ ตัวไหนนะครับหรือสิ่งไหน ให้มันเด่นในภาพเราควรใช้ที่ ใช้สีที่ฉูดฉาดในการช่วยนะครับพื้นหลังก็จะ ถ้าถ้าดีพื้นหลังก็จะเป็นสีพื้นๆหน่อย ครับอันนี้ก็คือหลักในการวาดนะครับก็คือส่งให้ตัวที่เราต้องการที่ให้มันเด่นนะครับใช้สีในการเป็นตัวส่ง ง่าย มาดูนะการจัดกลุ่มของภาพตามทัศนธาตุ ที่เน้นในงานทัศนศิลป์ เราสามารถจัดกลุ่มงานทัศนศิลป์นะครับโดยใช้เส้นสีรูปร่างนะครับรูปทรงแล้วก็พื้นผิวเป็นตัวกำหนด อย่างเช่นตัวอย่างสองภาพนี้นะครับ จะเห็นว่าภาพที่หนึ่งเนาะถ้าเราดูดีมันจะมีแค่อะไรมีแค่รูปร่างนะครับ มีแค่รูปร่างก็จะมีความ ความยาวเราความ กว้างใช่ไหมมีแค่สองอย่างถ้าเราดูดีๆนะครับในในแต่ละรูปแต่เรามาดูภาพที่สองทีนี้ภาพที่สองจะเห็นถึงความเป็นสามมิตินะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างแตงโมอย่างนี้นะครับ ที่ที่เป็น ที่เขาเป็นชิ้นแล้วอ่ะจะเห็นว่ามันจะมีความหนาเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมมันจะมีทั้งความกว้างมีความยาวนะครับแล้วก็ยังมีความหนามาอีกนะครับอ่าแล้วก็มีเงี้ยอ่า แรงเงามานะครับอันนี้ก็คือถ้าจัดกลุ่มนะเขาจะ จัดกลุ่มในรูปร่างรูปทรงนะครับแต่ อันนี้คือยกตัวอย่างนะแต่ถ้าบาง บางรูปอาจจะเป็นสีนะครับใช้สีในการ มาแยกก็ได้นะครับอาจจะเป็นสีโทนเย็นสีโทน ร้อน ในการ ใช้ในการแยกนะครับ อันนี้ก็คือการจัดกลุ่มนะครับ มาดูนะครับ ภาพสีนะครับ มันจะเน้นทัศนธาตุที่ต่างจากภาพลายเส้นนะครับ คือเน้นการใช้สีนะครับพูดง่ายๆคือเน้นการใช้สีในภาพ สีอาจจะเป็นสีเทียน สีน้ำ สีไม้ สีโปสเตอร์ได้หมดนะครับ ในการสร้างงานศิลป์นะครับ มันสามารถถ่ายทอดนะความคิดนะครับลงบนภาพได้นะครับ โดยเน้นการใช้ทัศนธาตุที่แตกต่างกันนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างมีสี่รูปเนาะ อ่า ต่อไปนะครับมาดูสามนะครับบอกว่ารูปร่างแล้วก็รูปทรงในงานออกแบบนะครับ ในบ้านนะครับ แล้วก็ในโรงเรียนนะครับ หรือบริเวณสิ่งรอบตัวเราเนาะ สิ่งของเครื่องใช้นะครับ มันจะมีการออกแบบให้มีรูปร่างนะครับ แล้วก็มีรูปทรงที่แตกต่างกันเพื่ออะไรนะครับหนึ่งเพื่อความสะดวกนะครับในการใช้งานนะครับ สองนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ อันนี้ก็คือประโยชน์ของมันนะครับ มีแค่สองสิ่งคือสะดวกในการใช้งานแล้วก็ความสวยงามนะครับอ่ะมาดูทีนี้ใบงานนะครับ ใบงานใบที่สองวิชาศิลปะป สาม นะครับ ก็คือต่อจากใบงานที่หนึ่งที่เราทำไปในคลิปที่แล้วนะครับ หรือในชั่วโมงที่แล้วนะครับเขาบอกว่าให้นักเรียนนะครับ โยงเส้นจับคู่ภาพให้สอดคล้องกันนะครับ ถ้าใครไม่ทันนะครับ หรือไม่มีหนังสือก็สามารถย้อนไปต้นคลิปนะครับ ย้อนไปต้นคลิปได้ครูใช้เคยสอนนะครับ ในต้นคลิปจะมีภาพพวกนี้ให้ให้ให้ดูอยู่นะครับ เราก็สามารถกลับไปดูได้นะครับทีนี้มาดูนะครับ ตัวอย่างเราจะทำยังไงนะครับ เขาบอกว่าให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพให้สอดคล้องกันใช่ไหมครูยกตัวอย่างครับ ยกตัวอย่างเช่นเส้นตรงนะครับ เส้นตรงในภาพทางซ้ายมือก็คือทางนี้นะครับ ทางนี้แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทางนี้นะครับ ให้นะครับจับคู่ภาพ ทางนี้ให้มันสอดคล้องกันนะครับอย่างเช่น เส้นตรงเนาะเรามาดูสังเกตภาพทางขวามือว่า ภาพไหนที่มันมีส่วนของเส้นตรงนะครับในประกอบอยู่ในภาพบ้าง อ่านะครับถ้าเราสังเกตนะเราจะเห็นว่าตึกนะมันจะมีเส้นตรงอยู่ใช่ไหมเส้นตรง ประกอบอยู่ นะครับเส้นตรงประกอบอยู่อย่างนี้นะครับเราก็ขีดลงมาให้มันจับคู่กันอย่างนี้ นะครับในลักษณะนี้นะครับมีทั้งหมด สี่ข้อแต่ครูพาทำแล้วหนึ่งข้อก็เหลืออยู่สามข้อนะครับ อ่ามันมีสี่นะอันนี้มันไม่ออกนะครับมันสงสัยสไลด์ครูผิดพลาดยังไงแต่ว่าในใบงานเรามีนะครับใบงานเรามีไหมก็ไม่ ไม่เป็นปัญหานะครับตัวนี้ไม่เป็นปัญหาสามารถใช้ได้นะครับอ่านะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะครับในรายวิชาศิลปะก็ มีเนื้อหาเท่านี้นะครับก็ ฝากนักเรียนนะครับ อยู่บ้านก็ ใส่แมสนะครับไปไหนมาไหนถ้าไม่จำเป็นนะครับไม่ต้องเดินทางไปพื้นที่เสี่ยงนะครับ ถ้าเดินถ้าไปข้างนอกหรือไปคุกคีกับ คนข้างนอกกลับมานะครับ ก็ให้ ล้างมือ ด้วยเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะครับแล้วไปไหนมาไหนก็ควรใส่แมส นะครับก็เพื่อความเป็นห่วงเนาะอ่ะนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็พอแค่นี้นะครับก็ ถ้ามีข้อสงสัยนะครับสามารถเปิดหนังสือ ดูได้หรือจะ ทักในกลุ่มหรือจะโทรมา ในเบอร์ที่ให้ไว้ก็ได้นะครับเบอร์ที่ให้ไว้เป็นเบอร์ครูประจำวิชานะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุข นะครับแล้วก็ปราศจากโรคนะครับอ่า ครับก็ ขอบคุณมากในการรับชมครับสวัสดีครับ